อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้น ภาคนำว่าด้วยข้อความที่ควรทราบก่อนเกี่ยวกับจตุราริยสัจ สัตว์โลกกับจตุราริยสัจ ตรัสรู้แล้วทรงรำพึงถึงหมู่สัตว์ สัตว์โลกนี้เกิดความเดือดร้อนแล้วมีผัสสะบังหน้า ย่อมกล่าวซึ่งโรคนั้นโดยความเป็นตัวเป็นตน เขาสำคัญสิ่งใดโดยความเป็นประการใด แต่สิ่งนั้นย่อมเป็นโดยประการอื่นจากที่เขาสำคัญนั้น สัตว์โลกติดข้องอยู่ในภพ ถูกภพบังหน้าแล้วมีภพโดยความเป็นอย่างอื่น จึงได้เพลิดเพลินยิ่งนักในภพนั้น เขาเพลิดเพลินยิ่งนักในสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นภัย เขากลัวต่อสิ่งใดสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ พรหมจรรย์นี้อันบุคคลย่อมประพฤติก็เพื่อการละขาดซึ่งภพ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดกล่าวความหลุดพ้นจากภพว่ามีได้เพราะภพ เรากล่าวว่า สมณะหรือพราหมณ์ทั้งปวงนั้นมิใช่ผู้หลุดพ้นจากภพ ถึงแม้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดกล่าวความออกไปได้จากภพว่ามีได้เพราะวิภพ เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์ทั้งปวงนั้นก็ยังสลัดภพออกไปไม่ได้ ก็ทุกนี้มีขึ้นเพราะอาศัยซึ่งอุปธิทั้งปวง เพราะความสิ้นไปแห่งอุปทานทั้งปวงความเกิดขึ้นแห่งทุกข์จึงไม่มี ท่านจงดูโลกนี้เถิด สัตว์ทั้งหลายอันอวิชชาหนาแน่นบังหน้าแล้ว และว่าสัตว์ผู้ยินดีในภพอันเป็นแล้วนั้นย่อมไม่เป็นผู้หลุดพ้นไปจากภพได้ ก็ภพทั้งหลายเหล่าหนึ่งเหล่าใด อันเป็นไปในที่หรือในเวลาทั้งปวง เพื่อความมีแห่งประโยชน์โดยประการทั้งปวง ภพทั้งหลายทั้งหมดนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เมื่อบุคคลเห็นอยู่ซึ่งข้อนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้อยู่ เขาย่อมละภวะตัณหาได้ และไม่เพลิดเพลินวิภวะตัณหาด้วย ความดับเพราะความสำรอกไม่เหลือเพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาโดยประการทั้งปวงนั้นคือนิพพาน ภพใหม่ย่อมไม่มีแก่ภิกขุนั้นผู้ดับเย็นสนิทแล้วเพราะไม่มีความยึดมั่น ภิกขุนั้นเป็นผู้ครอบงำมารได้แล้วชนะสงครามแล้วก้าวล่วงภพทั้งหลายทั้งปวงได้แล้วเป็นผู้คงที่ดังนี้แล